วันนั้นคุยกับโยมผู้ชายคนหนึ่งนะโยมเขาก็นั่งคุยไปยิ้มไปหัวเราะไปเขาบอกเส้นทางชีวิตผมนี่มันขรุขระจริงๆครับท่าน เนี่ยก็นึกถึงวิดีโอนี้เลยโยมนะก็อนุโมทนากับเจ้าของวิดีโอนะสร้างธรรมทานร่วมกัน นึกถึงเส้นทางที่มันเป็นลักษณะแบบเนี้ยโยมเขาบอกว่าชีวิตผมนี่มันขรุขระตลอดตั้งแต่เกิดมานี่จนแสนจนแต่ก็ทำให้ผมมีทักษะในการทำมาหากินนะถามผมได้เลยเรื่องทำมาหากินนี่ต้องผมเลยผมถนัดสู้มาตั้งแต่เด็ก แม่ผมก็ตายตอน7ขวบพ่อผมก็ตายตอน9ขวบอยู่กับยายยายก็มาตายตอนอายุ12ก็ต้องมาเรียนรู้ว่านอนกอดตัวเองยังไงมันจะอุ่น นะโตขึ้นมาก็ทำงานทำงานก็ถูกเพื่อนโกงไปอีก 8-9 แสนนะแล้วก็ถูกเนี่ยรวมๆแล้วก็ 3-4 ล้านก็ถูกโกงถูกหลอกแต่มันก็ทำให้ผมต้องฝึกว่าทำยังไงมันจะไม่ถูกโกง นะแล้วก็ มีเมียเอาเมียก็มีชู้มีชู้ไปก็บ้านแตกกันไปเมีย2คนก็มีชู้หมดทั้ง2คน เมียคนที่3เนี่ยดีหน่อยมีลูกด้วยกันมีลูกด้วยกันเอาลูกก็มาติดยาซะอีกทั้งที่ผมก็สอนดี ก็ติดคุกติดตารางผมก็มันก็ทำยังไงมันจะสอนลูกได้ดีเอาออกมาก็มาแก้ไขมาช่วยเหลือดูแลกันต่อไป ทำให้มีทักษะ ทุกวันเนี่ยท่านชีวิตผมมองแล้วมันขรุขระทุกเรื่องแต่ผมไม่ได้เสียใจ นะนั่งยิ้มกับตัวเองแล้ววันนี้นั่งยิ้มคนเดียวบอกนั่งยิ้มคนเดียวมันไม่ดีเท่าไหร่นะโยมนะ ไม่ได้บ้าหรอกครับท่านแต่คือพยายามมองว่ามันก็เส้นทางที่เราสร้างเองเราสร้างของเราเองแล้วเราก็ต้องมารับของเราเอง ชาติหน้าเนี่ยผมไม่ขรุขระแล้วครับท่านวันนี้ผม ทำใจได้ผมพยายามทำดีเต็มที่ของผมแหละ นะก็บอกก็ให้กำลังใจแล้วกันนะโยมนะ ท่านไม่ต้องมาให้กำลังใจผมหรอกผมสบายผมทำของผมได้ นะผมก็ยิ้มไปสู้กับชีวิตไปมันจะขรุขระขนาดไหนก็ลองดู